เอาชนนะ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  เอาดำมาก่อนนะดำไปก่อน ไอ้ดำทิมไอ้ดำทิม ตัวดำไปยอจันนะ แดงต้อยแดงต้อยดำไปดำไป เฮ้ยเฮ้ยแดงมาเบลอแดงมาเบลอแดงมาเบลอแดงต้อยยาวดำแดง แดงต้อยยาวนะแดงต้อยยาวนะดำต่อดำต่อดำต่อ ดำต่อดำดำต่อดำดำต่อดำ หกลองหกลองหกลอง หกลอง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 ไอ้แดงทิมไอ้ดำทิม ตัวดำจนกับเครื่องครับ7 ลอง7 ลอง7 ลอง 7 ลอง7 ลอง7 ลอง เฮ้ยเรียกวัน เฮ้ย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 แดงตัวยาวแดงตัวยาว ไอ้แดงไป ตัวดำมีตัวแดงมีไปล้างอยู่กันนะมิก อายาแปดลอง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  ราคาอยู่ดำเลยราคาอยู่ดำอยู่เลยนะ เบอร์ดำไปลง ตัวดำเป็นตัวเดินนะเป็นตัวเปิดก่อนนะมิกนะ3 นาทีผ่าน3 นาทีผ่าน ตัวดำแก้บเป็นไม่ตัวดำแก้บไม่ได้ตัวดำแก้บนะดำแก้บนะ ตำตาผมเรียกว่าตัวดำตำตาลงเลี้ยมตัวแดงนะมิกเรียกว่าตัวดำแก้บจัง นะครับ ดำเก้าดีช่วงกับเครื่องนะมิกเป็นหมอไหมแดงเรียกว่าก็ดีนะครับกระโดกดีนะมิกชนะบาง ตัวแดงกินตัวดำก็ไม่ทำเหมือนกันนะมิก ตัวแดงทด สมชื่อเลยนะตัวแดงนี่ทดสมชื่อเลยนะมีไปลังอยู่กันนะ ตัวแดงนี่ทดสมชื่อเลยนะมีไปลังอยู่กันนะ
เปิดออกมาทางขวาครับลุงรัต เอาบอลลงแล้วเข้ากลางปก9 1-2 กับลุงรัต
ตัวแดง
ต้องเคลียร์มาก่อนครับกิตินัน
ไม่อยู่ได้นะครับตัวแดงกินมากนะครับ
นี่รับมือกับ รุ่งรัฐดีนะครับเนี่ยเป็นจังหวะที่ไปทำฟาวล์นะครับ
ไอ้ดำทิมมาดำโต้ดำโต้ไอ้แดงทิม
เข้า
ดำเก็บจังนะมิกดำเก็บจังแล้วจังผมเลยว่านะ
จากทางด้านหลังครับ
แดงตัวยาวกับแดงตัวยาว
ตรงกลางปกเก้าทศวรรษของแบงคอกนะครับมีใบเหลืองติดตัวอยู่
ตัวแดงตัวยาวนะแดงตัวยาวนะ ดำต่อเป็ดดำต่อเป็ดดำต่อเป็ด
4 นาทีกับการทดเวลาแล้วครับ
ตั้งตัวแดงไปล้างตั้งมาเนี่ย
ลุงรัฐเปิดลูกเตะปุ่มเข้ามา
ตัวดำไปเข้ากลางสายตู้นะครับ5 นาทีบ้างครับ5 นาทีบ้าง
และมีสงกรานต์มีเกียรติครับ
5 นาทีบ้างครับ
เป่านกหวีดจบครึ่งเวลาแรกครับ
5 นาทีบ้าง